ตอนนี้ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินเมนูย่างปลาหมึกครับผมย่างปลาหมึกน้ำจิ้มรสเด็ดสุดแซ่บครับผมก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียชน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้อันผักแกมก็สิมีครับผมแตงครับผมแล้วก็ใบบัวบกแน่ครับผม อันตลาดวายครับผมอันบ่มีผักมื้อนี้ครับผม อันมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้มาคำแรกแหกมานครับผม ปลาหมึกครับผมหมึกไข่ครับผม มึงครับผมพี่น้องหมึกไข่ครับผม เดี๋ยวน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง น้ำจิ้มช่ำๆเลยครับผมย่อยตุ๊บๆพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องตุ๊บๆๆๆๆครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม ใบบัวบกครับผม ใบบัวบกนี่ครับต้อง จำน้ำเนี่ยเล็กน้อยครับผม เข้ากันได้ครับผม เข้ากับน้ำจิ้มเลยครับผม อันใบบัวบกนี่ครับผม หมุนมีไงเลยพี่น้อง นี่คุณอาเบาโซนอีกครับผม จากตัวมึกเข้ากับลองกระดองมันครับผม สุดยอดพี่น้อง จำนำครับผม ใบบัวบกพี่น้อง ใบบัวบกนี่จำน้ำเลยครับผม หมึกกล้วยครับผม เกลือกน้ำครับผม <laughs> คันเป็นกล้วยคือเกลือกน้ำครับผม ตัวนี้บ่เป็นกล้วยหมึกครับผมหมึกเกลือกน้ำ เฮ้ย เบิ่งครับผม ใบบัวบกครับผมเข้ากันหลายพี่น้อง บ่ได้ว่าตำมะเขือครับผม น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มซ้ำๆครับผม หมึกครับผมหมึกย่าง ใบบัวบก น้ำจิ้มจักหน่อย แซ่บอีหลี สุดยอดหลายครับผม ใบบัวบกนี่เข้ากันอีหลีพี่น้อง ลองมือเด้อครับผม กับน้ำจิ้มปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ดแหละครับผมแซ่บพี่น้อง หมึกครับผม ตอนนี้ครับผม แซ่บคักแซ่บคักพี่น้อง ของกันจริงครับผมเพิ่มซ้ำเลยพี่น้อง คักหลาย สุดยอดครับผม แตงหน่วยสุดท้าย ราดน้ำจิ้มช่ำๆครับผม สุดยอดครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโช่นครับผม สามไม้สุดท้าย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บหมึกไข่ครับผม เพิ่นว่าหมึกไข่จักแม่นดอกแม่นบ่แม่นดอก สงสัยอันสีดไข่ใส่ครับผม สุดยอดครับผม หมึกครับผม ไม้สุดท้ายครับผม เนื้องาม หรือเนื้อเลือกบุเนาะ สุดท้ายแล้วครับผม คักหลายมื้อนี้ นัวหลายครับผม แซ่บคัก ครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel ไว้ครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ